ครับชีวิตประจำวันของผมนอกจากการอ่านหนังสือ การอยู่หน้าจอโน้ตบุ๊กหน้าจอคอมพิวเตอร์ ก็จะอยู่กับคอมพิวเตอร์ติดตัวอย่างนี้แหละฮะก็คือมือถือก็คงจะเหมือนกับ ชีวิตประจำวันของหลายๆคนของคนในยุคสมัยนี้นะครับ ใช้สายตามากๆ อ่านหนังสือมากๆ คิดงานมากๆ ปรากฏว่า สายตาเราล้า จนมาได้ทาน ดีคอนแทคตรงนี้ ที่เพื่อนแนะนำจึงได้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มันดีกว่าเดิมเยอะเลย สายตาเรา ดีขึ้นกว่าเดิม วันนี้ผมสายตาดีเพราะ ดีคอนแทคจริงๆครับ ดีคอนแทคนะครับ หลังจากที่ออกเผยแพร่และมีคนทานมากๆ ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้ผลนะฮะนะครับ ก็ดีมากๆ ถ้าจะสังเกตของแท้เนี่ย ต้องดูสัญลักษณ์ตรงนี้จุดแรกนะครับ โฮโลแกรม สีเขียวซึ่งฝังอยู่ในเนื้อของกล่องเลย เอาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์สีเขียวตรงนี้นะฮะมองผิวเผินเหมือนสีทอง อันนี้จุดที่หนึ่ง ถ้ายังไม่แน่อีกดูตรงนี้อีกครับ มันมีบาร์โค้ด มีสองจุดเนี่ย จะทำให้รู้ว่าเป็นของแท้
นะคะก็คือจะทานตัวเนี้ยบำรุงตลอดเลย ซึ่งตัวเนี้ยมันจะดีตรงที่ว่าคนที่มีปัญหาเนี่ยปัญหาดวงตาเนี่ยค่ะ ตัวนี้จะช่วยได้นะคะ ช่วยได้โดยตรงเลย
อ่าอาการเป็นเริ่มแรกคือตา ตาจะผ้าแล้วเคืองตาเป็นต้อเนื้อพอทานได้มาสักกล่องนึงก็ตาในตานี่จะชัดขึ้น ตอนนี้ขับรถกลางคืนถึงอายุหกสิบแล้วก็ยังขับรถให้ลูกนั่งได้
ดีขึ้นมากเลยค่ะ จากปกติแสบตาเคืองตา ตื่นนอนมาเนี่ยก็จะแสบตามาก แต่ตอนนี้ไม่เป็นเลย
อ่าดีขึ้นภายในกี่
สามวัน
โอ้โห
ผมมีความรู้สึกว่าตามันมันมันดีขึ้นแล้วรู้สึกว่าเอ่อจากที่เราเราแสบตาเงี้ยนะครับ มันมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันดีขึ้นอ่ะนะเพราะมันมองมองจอคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้น
เออแต่มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ค่ะ
แล้วมันเหมือนว่า จะไม่เห็นเข้าเรื่อยๆ อ่านหนังสือเนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นเลยพอกินไปตอนเช้าตื่นมารู้สึกเบา พอกินไปกินไปเรื่อยๆเฮ้ยมันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น